บรรยากาศสดๆกันหน่อยนะครับตอนนี้คุณลักษิกาแพทองนะผู้สื่อข่าวท็อปนิวอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะไปติดตามดูนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงเชิญเลยครับ
จากสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายนะคะแม้ว่าบางจุดระดับน้ำจะลดลงไปแล้วแต่ในจุดของชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำกกนะคะต่างยังคงได้รับผลกระทบค่ะชาวบ้านนะคะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าระดับน้ำยังคงท่วมบ้านค่ะบางจุดนะคะสูงกว่าสามเมตรเลยทีเดียวค่ะ ด้านที่ดิฉันยืนอยู่ตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศน้ำท่วมขังในพื้นที่นะคะแล้วก็จากข้อมูลของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนอัปเดตสถานการณ์น้ำแม่น้ำกกระดับน้ำแม่น้ำกกบริเวณสะพานแม่ฟ้าหลวงตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะได้ขึ้นถึงขั้นจุดสูงสุดไปแล้วเมื่อวานนี้นั่นหมายความว่ามวลน้ำก้อนใหญ่สุดมาถึงแล้วคาดว่าระดับน้ำในพื้นที่จะเริ่มทรงตัวและค่อยๆลดลงหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะและและจากการลงพื้นที่สำรวจในช่วงค่ำคืนแล้วก็เช้าวันนี้นะคะจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ตอนนี้นะคะก็พบว่าน้ำในพื้นที่แล้วก็เขตตัวเมืองเนี่ยบนถนนรอบๆเมืองนะคะบริเวณแยกพ่อขุนเมงรายระดับน้ำก็มีปริมาณลดลงไปกว่าสิบเซนติเมตรซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์นะคะด้านหลังของดิฉันนะคะก็จะมีประมาณสี่ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำกกคือชุมชนเกาะลอยชุมชนเทิดพระเกียรติชุมชนกลองยาวแล้วก็ชุมชนรั้วเหล็กแต่เห็นว่าน้ำในชุมชนนะคะยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ลดไปประมาณเพียงหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเนื่องจากจุดนั้นนะคะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแอ่งกระทะค่ะอยู่ใกล้ติดกับแม่น้ำกกยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำที่ท่วมขังไม่สามารถที่จะเดินเท้าเข้าไปได้นะคะตรงจุดนั้นและทางพี่ๆกู้ภัยเนี่ยก็ได้ประกาศเตือนห้ามชาวบ้านที่ไม่จำเป็นเข้าไปตรงจุดนั้นน้ำแรงแล้วก็ไหลเชี่ยวด้วยและเมื่อช่วงเวลาประมาณตีห้านะคะที่ด้านหน้าของทางเข้าชุมชนจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่พบชาวบ้านนะคะที่อพยพออกไปแล้วเนี่ยกลับมาดูแล้วก็ประเมินสถานการณ์น้ำว่าลดลงไปแล้วหรือไม่ดิฉันได้พูดคุยกับพี่โหนกนะคะซึ่งพี่เขาเป็นชาวชุมชนนะคะที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนเกาะลอยค่ะภายในบ้านของเขาเป็นบ้านชั้นเดียวถูกน้ำท่วมมิดหลังคาเรียกได้ว่าหลังคาแทบไม่เห็นเลยจนตัวเขากับภรรยานะคะต้องอพยพไปอยู่ที่บ้านญาติและก็ล่าสุดเช้าวันนี้พี่เขาลงพื้นที่มาดูสถานการณ์น้ำและด้วยอาชีพของพี่เขานะคะมีอาชีพเก็บของเก่าเก็บขวดน้ำขวดน้ำพลาสติกอะค่ะเพื่อไปขายต่อก็ลงพื้นที่มาเก็บบริเวณจุดนี้ด้วยเมื่อช่วงเช้าที่ทีมข่าวเดินทางมาถึงพบว่ามีขยะมากมายนะคะที่ลอยติดมากับน้ำติดอยู่ตรงริมฟุตบาทค่ะพี่เขาเล่าให้ฟังนะคะถึงประเด็นที่หากว่าเก็บไปแล้วเจอของมีค่าหรือสิ่งของบางอย่างที่มันยังคงสามารถใช้งานได้ก็จะก็จะไม่ได้เก็บไปนะคะแต่ว่าจะเก็บเอาวางไว้บริเวณริมถนนเผื่อว่าเจ้าของจะกลับมาหานะคะเดี๋ยวเราจะลองพูดคุยกับพี่เขาดูค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้พี่ชื่อพี่หนุ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
เอ่ออยากให้เล่าถึงสถานการณ์น้ำในบ้านตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างพี่
ตอนนี้น่าจะลดลงมาบ้างแล้วครับ
อืม
เพราะตอนแรกก็มันเกินสามเมตร
อืม
คือมันมิดหลังคาเลย
บ้านพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลังคานี่ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
วันที่น้ำมานี่เป็นยังไง
มาเร็วมาก
อืม
มาประมาณ ตอนนั้นผมไม่ได้อยู่บ้าน แต่ว่าแฟนกับพ่ออยู่
อืม
แต่พ่อบอกว่าตอนตีสี่ขึ้นมาตรงหัวเข่าละ
อืม
ระดับหัวเข่าสายมาก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
คือยกของอะไรขึ้นพื้นที่สูงก็ไม่ทันละ
อืม
หรือปุ๊บตอนออกมาก็ระดับคอและน้ำเชี่ยวด้วย
อืม ค่ะ
คือร
ไม่ทันอืม
ถรถยนต์รถอะไรก็ออกไม่ทันรถมอเตอร์ไซค์
ลอยหมดเลยใช่ไหมพี่เขาไม่ได้มีการประกาศแจ้งเตือนอะไรใดๆเหรอคะ
ใช่ มีแค่ประกาศว่า
อืม
มีพายุเข้าให้ระมัดระวังขนาดนั้นแต่ไม่รู้ว่าน้ำจะมาครับ
ค่ะ อืม อืม เขาไม่ได้บอกให้ยกหรืออพยพออกเลยใช่ไหม
ยังครับ แล้วก็มาตอนช่วงบ่ายๆนะที่ว่าเขาบอกให้อพยพ
อืม อืม ค่ะ เห็นว่าวันนี้เมื่อช่วงเช้ามาดูใช่ไหม มาเก็บอะไรบ้างพี่
ใช่ เก็บขวดขวด
อืม
น้ำที่ลอยมาทั่วพลาสติกลอยมาแล้วก็ขวดน้ำที่เขาแจกอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ แล้วแล้วอืมแล้วแล้วพบขโมยหรือคนแปลกหน้าไหม
แล้วก็
เพราะว่าตอนเนี้ย
มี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 
ในพื้นที่เนี่ยหลายจุดเนี่ยเริ่มมีประเด็นในเรื่องของมีขโมยข้าวของด้วยตรงจุดนี้เมื่อเช้าเราเจออะไรไหม
มีมีมีแปลกหน้ามาคนหนึ่งบอกว่าบ้านอยู่นี่
อืม ค่ะ
แต่ผมไม่เคยเห็นหน้า
อืม
ไม่เคยเห็นหน้าเขา
เขาเขามาทำอะไรพี่
เขามาดูเขาตอนแรกเขาจะว่าจะเอารถเข้าไปแล้วมันเข้าไม่ได้
อืม ค่ะ
เข้าไม่ได้ แล้วก็ถามว่าอยู่บ้านอยู่นี่ ผมก็ว่าบ้านผมก็อยู่เนี่ยผมก็ได้ถามต่อเขาขับไปรถไปเลย
อืม ก็ไม่ได้ตอบอะไรก็ขับรถหนีหายไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ตอบ ใช่ ใช่เขาเห็นหน้าไม่ชัดเพราะตอนนั้นมันยังมืดอยู่
อืม อืม ค่ะ ก็อยากจะฝากอะไรถึงพวกขโมยหรือซ้ำเติมสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็เห็นใจกันบ้างว่า
อืม
ตอนนี้บ้านก็เป็นยังไงก็ไม่รู้
อืม
อย่ามาซ้ำเติมกันเลยเนาะ
อืม ค่ะ
แค่นี้ก็ไม่ได้แค่ตัวละ
ยังไงนะพี่
มาได้แค่ตัวกับเสื้อผ้านิดนึง
อืม อืม ข้าวของกระเป๋าอะไรไม่ทันเลยใช่ไหมพี่
ไม่ทัน
อืมรู้สึกอึดอัดอยากจะบอกอะไรไหม อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็คงจะเริ่มต้นใหม่อะ
เริ่มต้นใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ พอของน้ำหากินไปหมดแล้ว
อืม ที่ว่าจมหายไปกับน้ำใช่ไหมพี่ มีอุปกรณ์เครื่องซักผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีใช่บ้านซักผ้าแล้วก็เครื่องซักผ้าอะไรก็จมน้ำหมดละ รถยนต์รถยนต์คันหนึ่งหน้าบ้านคง
อืม หายไปเลย
น่าจะอยู่อยู่แต่มอไซค์ไม่แน่ใจ
อืม
มอไซค์จอดอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วไม่ได้มัดเชือกอะไรด้วย
อืม
พอตอนออกมาก็ลอยคอออกมา
อืม
พ่อแม่ก็อยู่ไปอยู่โรงแรมนู้นละ
อืมค่ะก็ทีมข่าว Top News นะคะก็ขอร่วมส่งกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็จากการพูดคุยกับชาวบ้านในเบื้องต้นนะคะก็ จะเห็นว่า หลายเสียงสะท้อนหลายความเดือดร้อนนะคะก็จะเห็นว่าหลายคนเนี่ยมีการอพยพออกมาแล้วแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องมีคนเฝ้าบ้านไม่ว่าจะเป็นตามโรงเรียนตามสถานที่ต่างๆถูกน้ำท่วมเนื่องจากว่ามีขโมยเข้ามาขโมยของโรงเรียนก็มีไปขโมยด้วยนะคะชาวบ้านก็อยากฝากวิงวอนนะคะว่าอย่าซ้ำเติมสถานการณ์ความเดือดร้อนของชาวบ้านอีกเลยค่ะเพราะว่าทุกครัวเรือนเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกันเลยค่ะแล้วก็ก็อยากจะฝากเตือนหลายๆคนนะคะตอนนี้ถ้าเกิดไม่จำเป็นหรืออะไรเนี่ยค่ะก็อพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน นี่ก็เป็นสภาพความเดือดร้อนและก็เสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะช่วงนี้กลับไปติดตามต่อที่สถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณลักษิกาแพรทองนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะอีกหนึ่งเสียงสะท้อนก็ความเดือดร้อนเนี่ยนอกจากน้ำท่วมแล้วคิดถึงการฟื้นฟูหลังน้ำลดแล้วยังมาเจอการซ้ำเติมกันแบบนี้อีกด้วยนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะผู้สื่อข่าวคุณพดุงศิลป์ศรีชัยยนนี่คือที่อำเภอแม่สายนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์กันค่ะ
อื ม ครับ
ขอบคุณครับไม่แน่ใจว่าที่ตัวอำเภอเมืองเขตเทศบาลนครเชียงรายฝนตกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่อำเภอแม่สายบริเวณริมชายแดนนะครับด้านหน้าตรงด่านตมเนี่ยฝนได้ตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตอนนี้พื้นที่อำเภอแม่สายแทบทั้งอำเภอเนี่ยชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับ เช่นเดียวกับสภาพน้ำที่บริเวณที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้คือจุดที่เรียกได้ว่าเป็นบริเวณซอยหน้าสภ.แม่สายนะครับหรือเรียกว่าซอยซอยค้าเพชรค้าพลอยซึ่งผมได้มารายงานเมื่อสองวันก่อนสภาพน้ำถือว่าลดลงไปแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะฮะบริเวณตรงสี่แยกกลางซอยเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็น น้ำที่ยังคงเชี่ยวกรากอยู่นะครับ ไม่สามารถเดินลงไปได้นะฮะเมื่อกี้ผมลองเดินลงไป ไปจนถึงประมาณเสาไฟฟ้านิดนึงก็ไม่สามารถเดินต่อได้เนื่องจากว่าดินโคลนเนี่ยดูดเท้าผมเป็นอย่างหนักเลยไม่สามารถเดินไปไหนได้และไม่สามารถลงไปด้วยเท้าเปล่าได้เนื่องจากว่าใต้ดินโคลนเนี่ยมีทั้งเศษแก้วเศษดินเศษหินนะฮะจึงไม่สามารถลงไปกว่ามากไปกว่านี้ได้ แต่สภาพโดยรวมยังถือว่ายังอยู่ในระดับทรงตัวนะครับน้ำยังคงไหลเชี่ยวและก็มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายสิ่งของได้รับความเสียหายพี่น้องประชาชนก็ยังคงติดอยู่ด้านในนะครับบางส่วนก็เอ่อเลือกที่จะเดินออกมาบ้างแต่ว่า หลังๆมานี่ก็คือประชาชนที่ติดอยู่เนี่ยเลือกที่จะไม่เดินออกมาแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ย เข้าไป ส่งกำลังบำรุงนะครับเอาน้ำเอาข้าวเข้าไปแจก แล้วตอนนี้ฝนตกอย่างหนักสภาพอากาศคงไม่น่าจะเอื้อประโยชน์ให้เริ่มปฏิบัติการการช่วยเหลือซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยและพี่ๆทหารจากหลายหน่วยงานก็คงจะเริ่มเข้าพื้นที่ซึ่งก็น่าจะต้องรอให้ฝนเนี่ยหยุดตกลงก่อนนี่คือสภาพโดยรวมของระดับน้ำที่ยังคงท่วมสูงในพื้นที่ของเกาะทรายเหมืองแดงนะฮะ พาคุณผู้ชมไปดูสภาพความเสียหายหลังน้ำลดตรงบริเวณบนถนนพหลโยธินนะฮะฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังอาคารศุลกากรอาคารตมเนี่ยฮะ ตรงนี้คือน้ำลดหมดแล้วนะฮะ นี่คือสภาพความเสียหายมีทั้งรถที่จอดอยู่ขับหนีไม่ทันมีสภาพดินโคลนนะครับ บนถนนยังเป็นดินโคลนอยู่นะฮะ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำใช้ไกลๆออกไปก็เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือของค่ายหนึ่งที่มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของสัญญาณให้นะครับแต่อีกสองแต่อีกสองเอ่อสองบริษัทสองสถานีก็คือยังไม่มีเข้ามานะครับมีเพียงแค่ค่ายเดียวเท่านั้นนะฮะซึ่งมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารพอสมควรนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมดูสภาพความเสียหาย เริ่มมีประชาชนที่เป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์เจ้าของบ้านที่ปลูกอยู่ริมถนนเนี่ยก็ออกมาทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองบางส่วนก็มาดูรถที่จอดทิ้งไว้นะครับซึ่งแน่นอนครับ รถที่จอดทิ้งไว้น่าจะเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากจมอยู่ในน้ำมาเป็นเวลานาน นี่คือบรรยากาศล่าสุดบนที่ บริเวณหน้าด่านพรมแดนอำเภอแม่สายนะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณเก้าโมงเนี่ยผมจะเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ชุมชนเหมืองแดงซึ่งตรงจุดนั้นก็ มีสภาพไม่ต่างจากชุมชนเกาะทรายตรงจุดนี้นะครับเมื่อสักประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาช่วงเช้าผมได้ขับรถผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายก็ได้เห็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพเรือนะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพรถสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็มีการแชร์กันก็ยืนยันนะครับว่ารถสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพเรือได้มาจอดประจำการเตรียมเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อำเภอแม่สายแล้วเดี๋ยวก็ต้องดูเจ้าหน้าที่พี่ๆจากกองทัพเรือนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะนำรถสะเทินน้ำสะเทินบก ไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ไหนของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ได้รับรายงานนะครับว่าเมื่อเดี๋ยวอีกประมาณชัก สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งนะครับจะเดินทางมาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งถ้ามีรายงานแล้วก็บรรยากาศของท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาตรวจน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายผมจะ รายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ค่ะขอบคุณผู้สื่อข่าวของเราคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยอยู่ที่แม่สายนะคะตอนนี้อยู่สองจุดอำเภอเมืองแล้วก็ที่อำเภอแม่สาย
ครับ อืม คุณคุณผดุงศิลป์อยู่หน้าด่านเลยอ่ะอ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าบางจุดนี้น้ำลดแล้วนะคะเมื่อวานก็เริ่มเห็นร่องรอยความเสียหายค่ะมีดินโคลนนะคะที่มาพร้อมกับน้ำรถราทรัพย์สินต่างๆได้รับความเสียหายเยอะเลยนะคะที่เมื่อวานนี้ภาพแม่สายเนี่ยน้ำลดลงบางจุดนะบางจุดเท่านั้นนะคะเออ
ครับ
ก็หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูแล้วค่ะและเดี๋ยววันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ กำหนดก็คือจะลงที่แม่สายที่เชียงราย
อืม ก็เนี่ยอ่ะพอบางจุดน้ำลดอ่ะสิ่งที่อยู่ก็คือพวกโคลนดินเลนต่างๆขยะ
อืม ค่ะ โอ้โห
เนี่ยฮะจะต้องมาตักมาต้องใช้เวลาในการเขาเรียกว่าฟื้นฟูอีกเยอะเลยฮะ
ต้องเคลียร์ ค่ะ
ที่มันอยู่บนถนนเนี่ยฮะไม่งั้นรถก็วิ่งสัญจรไม่ได้นะครับ
ค่ะ อย่างน้อยก็
ขี้โคลนเท่านั้นเลยนี่เมื่อคืนกลายเป็นเมืองร้างนะฮะ
ค่ะ โอ้โหอ่ะแต่ก็อย่างน้อยเป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่ายังยังวางใจไม่ได้เพราะว่าต้องดูว่าจะมีฝนลงมาเพิ่มเติมไหม
อืม ก็เมื่อกี้คุณประดุงศิลป์ยืนท่ามกลางสายฝนเลยฮะ
สายฝนเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่ว่าตกหนักเบาขนาดไหนนะครับ
อืม ค่ะเติมนะคะฝากเตือนภัยสำหรับชาวเชียงรายค่ะตอนนี้มีเรื่องน่าห่วงเหมือนที่คุณลักษิกาแพทองก็ได้ไปสอบถามบอกว่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วมีการฉวยโอกาสมีการลักขโมยเกิดขึ้นค่ะตอนนี้พี่น้องหลายคนนะคะก็หวาดผวากันไหนจะเจอน้ำท่วมไหนต้องสูญเสียทรัพย์สินมากมายยังต้องเจอขโมยอีกค่ะมีการฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนี่มีการโพสต์เตือนกันนะคะจากชุมชนคนแม่สายค่ะ
ครับ
นี่ หลายจุดค่ะมีร่องรอยนะรู้ชัดเลยว่ามีขโมยขึ้นบ้าน
อืม
นะคะมีคนปีนขึ้นหลังคาบ้านห้องนอนบ้างละโดยเฉพาะโซนหมู่บ้านปิยพรซอยร่มโพหลังโบสถ์คริสต์แล้วก็มีได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบหลังคาค่ะคล้ายเสียงตอกสิ่งของนี่ มีการ
มาฉวยโอกาสเนาะ
เตือนภัยกันเนี่ย
ในช่วงที่เขาทุกข์ยากเดือดร้อนนะฮะเนี่ยคือเรียกว่า
อืม
คนเลวยังไงมันก็เลวจริงๆเลยนะฮะ
จริงซ้ำเติมกันเข้าไป
น้ำท่วมมันยังไม่หายเลวเลยมันยังไปขโมยของชาวบ้านเขาอีกเนี่ย
อืมนี่ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ใส่ไฟติดหัวพูดไทยไม่ชัดใช้รถโฟร์วีลประมาณสิบคนออกขโมยทรัพย์สินชาวบ้านแถวฝั่งหมิ่นใครพบเห็นแจ้งตำรวจด้วยค่ะก็เป็นการแจ้งเตือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งความสำคัญนอกจากโทรศัพท์มือถืออาหารน้ำดื่มต่างๆแล้วนะคะเรื่องของเสื้อผ้าที่เราต้องไปซักเพราะว่ายังต้องใช้ยังต้องใส่อยู่นะคะล่าสุดมูลนิธิกระจกเงาเปิดจุดบริการซักผ้าฟรีค่ะมีเพิ่มเติมนะคะหลายที่เลยก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะที่แฟนเพจมูลนิธิกระจกเงาเปิดจุดซักผ้าอบผ้าค่ะ ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยด่านหน้า แล้วก็ชาวบ้านผู้ประสบภัยใช้บริการฟรีเลยนะคะ มีการตั้งจุดบริการหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สาย ดูแลชาวบ้านผู้ประสบภัย ให้ได้ใส่เสื้อผ้าสะอาดค่ะ
อืม
หลายพิกัดหลายจุด
อันนี้ เรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเขามองปัญหารอบด้านนะ
เออ จริงจริง
คือไอ้จุดเล็กจุดน้อยอย่างเงี้ยคำถามคือใช่ไหม
อืม
บ้านเราน้ำท่วมเสื้อผ้าเปียกหรือว่าเราเอาของติดตัวมาไม่ได้
ค่ะ
มีอยู่ชุดนั้นชุดเดียวอะ
อืม
เสื้อผ้าซักที่ไหน
อืม
อ่าเห็นไหมทั้งภาคเอกชนทั้งมูลนิธิกระจกเงาเขาก็เลยงั้นก็ตั้งจุดบริการซักผ้าฟรีให้
อืม น่ารักมากนะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ